สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าๆเนาะบรรยากาศเนาะอยู่แคมป์ของเนาะจะมาเอาบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะแคมป์ของอยู่อันเมืองท่าแขกเด้อเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนี่แหละอืมอืมถือว่าเป็น ยามเช้าเขาเจ้าก็เลยมื้อนี้เอาเริ่มแต่เจ็ดโมงคันเช้าหลายมันตะเวนมันขึ้นเนาะอ่าหรือว่ามันมีฝนตกฝนหยังหั้นน่ะมันก็เลยว่าภาพบ่อยากปานใดเนาะมันก็ว่ามาเอาเจ็ดโมงซะนั่นน่ะพอดีตะเวนตะเวนมันขึ้นแด่มันก็ได้ได้ภาพแจ้งเนาะฝั่งอันนั้นมันฝั่งลาวเด้อเด้อทางเนาะฝั่งลาวสปป.ลาวเนาะสปป.ลาวนี่นะเอาให้พาไปเบิ่งย่างไปเบิ่งเด้อ <coughs> กลางคืนที่นี่กลางคืนเพิ่นก็มีขายเครื่องขายของมีการกินเหล้ากินเบียร์บ่หยังนี่แหละเป็นบันเทิงเนาะขาเลาะไปอันนี้สุดชายแดนเนาะสุดชายแดนของประเทศไทยบ่สุดชายแดนสยามอันนี้ไปหนองคายพันซ้ายมือนี่นะขาเลาะไปเบิ่งเนาะสาวสาวชาวสวนเพิ่น <coughs> ชาวบ้านเพิ่นเอานี่นี่ตะเวนกำลังขึ้นแล้วขึ้นสูงเติบแล้วเจ็ดโมงเด้เนาะมันได้ภาพแจ้งแดเนาะนี่นะนี่ก็มีรถรถรถถีบเนาะกลุ่มรถถีบอันนี้คนเส้นทางตัวนี้เส้นทางให้รถถีบแล่นดินะอืมอืมนะอืม <coughs> สิย่างพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอืมไปเบิ่งกันเนาะชาวบ้านเพิ่นเอาสินค้าประเภทเนาะต่างๆมาขายตามแคมป์นี่แหละอันนี้แม่นเห็นบ่ทางไปตลาดอินโดจีนเนาะขวามือนี่แหละอืม อันนี้เป็นชาวบ้านเพิ่นเอา เป็นสัตว์เลี้ยงเออบ่แม่นเพิ่นหาปูหาปลาได้อยู่ไสเพิ่นเอามาขายเป็นพืชเกษตรเนาะต่างๆพื้นบ้านต่างหมากกล้วยหมากหยังหั้นแหละเนาะหมากกล้วยผักนางอ่างหญ้าต่างๆเพิ่นก็เอามาขายเนาะปลานี่ปลาสดๆเพิ่น
ส่งจักร้อยจักไหน
เป็นปลาสดๆเพิ่น
ปลาสดสดๆเด้
เพิ่นนำมาขายเป็นปลา
อ ผักก็สดสดๆเด้
อ่า
อนี่ยังบ่ได้เอาออก
ปลาปลาที่ว่าคั่วอยู่นั่นปลาหยังเนาะ
ปลาโจกครับ
ปลาโจก
ปลาโจกโอ้นี่ล่ะปลาโจก
อันนี้แหละปลาโจก
ปลาโจกถือว่าปลาน้ำคลองที่ว่าแซ่บที่สุดแล้วนี่นะปลาเก็ดเด้ประเภทปลาเก็ดเนาะ
ครับ
ปลาบึกปลาหยัง
ต้มยำปลาโจกต้มยำปลาโจก
ปลาบึกปลาหยังบ่เห็นเนาะ
บ่มีครับ
อืมอันนี้ปลาหยังปลานางวะนี่
ครับปลานางครับปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาเนื้ออ่อนเออ
คุณหมออย่าลืมนะ
ภาษาไทยเพิ่นว่าปลาเนื้ออ่อนภาษาลาวเพิ่นว่าปลานางโอ้ยเสียดายเนาะมีบ้านอยู่นี่ข้อยสิมาซื้อมาคั่วกินอยู่นี่มัน
<laughs>
เป็นตาแซ่บบ้านข้อยบ่อยากมีเดี๋ยวนี้น่ะ
บ้านเฮียอยู่ไสครับ
อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
โอ
โอ้
้
มีอยู่มันหักมันก็อยู่สีไข่พุ่นไกลอีกอันนั้น
เที่ยววะ
มามาเที่ยวเหรอบ่ค่อยได้กินดอกอันปลาแซ่บๆนี่น่ะมันละคนคนบริโภคหลายคนมันหลายเนาะ
ป่าเลยหน่อยลง
อยู่ห้านอาหารมีขายแต่อยู่ห้านอาหาร
อ่า
เขาจะกินแล้วไปห้านอาหารมีบ่คือกันปลานางปลาอย่างแต่ว่าแพงดิ
เออ
ราคาของราคาห้านอาหารเนาะ
ครับ
นี่โอ้ที่ให้ได้เห็นปลาสดๆจังซี่ให้เฮ็ดกินคือแต่เก่าสมัยผมยังน้อยๆหั้นน่ะ
ครับ
บ่มีแล้วบ่มีแล้วชีวิตแบบวิถีชีวิตนั้นบ่ได้แล้วต้องได้ไปซื้อกินอยู่ห้านเงินก็บ่เงินก็บ่หลายเนาะเขาก็บ่ไปกินเขาก็ซอกซื้อแบบนี้มาเฮ็ดกินเองนี่นะ
ครับ
อ่านี่แหละครับชีวิตของชาวแต่ละบอนเนาะชาวลาวชาวไทยอยู่เขตริมโขงอยู่แคมโขงนี่มันก็มีวิถีชีวิตแบบต่างๆนานากันไปอันนี้อยู่ท่าแขกเพิ่นก็แม่นว่าอยู่ต่างจังหวัดเด้มันก็เงื่อนไขเพิ่นมีอันปูมีปลามีผักนางอ่างหญ้าเนาะถือว่ามันหลายแล้วเพราะว่าเพราะว่าผู้บริโภคยังบ่หลายเด้เนาะอยู่ต่างจังหวัดเนาะผู้บริโภคยังบ่หลายแต่ว่าพอหาได้เนาะอันนี้มันพื้นบ้านเบิดอันนี้นะบักมุบักฮุ่งฮุ่งบักม่วงนี่นะของพื้นบ้านเบิดเลยนี่นะอืมหลวงหลายหลวงหลายหลวงหลาย เห็นบ่เพิ่นก็เพิ่นก็มาอันน่ะตั้งใส่อันนี้ขายอยู่แคมป์ของบ่อนถนนคนเดินบ่อนให้คนได้มาย่างอันออกกำลังกายเนาะเพิ่นมีเพิ่นเฮ็ดป้องกันตาฝั่งเจื้อนไว้เด้เนาะแล้วผู้คนก็มาจับจ่ายใช้สอยซี้แหละนั่นน่ะอันนี้มื้อนี้เป็นมื้อธรรมดาอยู่ค่อยว่าคันมื้อว่าอันวันเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวมาหลายนี่แฮ่งหลายตั้งแต่เช้าๆแต่หกโมงเช้าพู้นมื้อนี้เขาเจ้าตื่นสายแด่ก็เลยว่าบ่ได้นั่นนี่ตื่นสายเพราะว่าคันตื่นเช้าหลายซะถึกตอนฝนตกฝนหยังหรือว่าตะเว็นยังบ่ทันออกอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาถ่ายภาพมันก็บ่อยากแจ้งเนาะเออเนาะบักกล้วยนี่ยามนี้ยามบักกล้วยแท้ๆล่ะสุกบักกล้วยบักหุ่งนี่บ่ว่าล่ะมีตลอดเนาะหุ่งเห็นบ่หุ่งนี่มีตลอดเพิ่นปิ้งบักด้างปิ้งกล้วยปิ้งหยังขายยามมื้อเช้าร้อนๆโอ้กินต่างข้าวยามเช้าเลยก็ดีคือกันนี่นะนี่ล่ะเราบ่เราบ่กินนั่นสัตว์บ่กินนั่นหลายมันก็ดีอันนี้มัน
ไปลาบ
<coughs>
ก็ได้
อันนี้มันเลี้ยงปลาหยังน้อ
ปลาข้อค่ะ
ปลาหยังเกาะ
ปลาข้ออ้าวมัน
โอ๊ยออกมันย้านข้อยมันออกแล้วตายบาดนี่นะพู้นน่ะเก่งเด้ปลาค่อนี่เว้าเรื่องดิ้นออกจากอัน
เออ ดิ้นโลได้อันนี้ก็ได้
นี่มันเก่งขนาดมันแฮงเด้ปลาค่อนี่น่ะ
อืมโอ้ย
อืม
โอ้อีกแล้ว
มันดูดต๊อบโลดล่ะ
อ่า
โอ้ปลากายปลา
ปลาตองกาย
เนาะแต่ปลาตองเนาะบ้านเจ้าเอิ้นว่าจั่งใด
ปลาตรองอะ
ปลาตรองแม่นบ่
ปลาตรองกาย
ปลาตรองกาย
จ้ะ
บ้านข้อยก็เอิ้นปลาตองบ่มีดอกตัวลอหันลิ้นบ้านข้อยนะ <laughs>
<laughs>
อยู่ไสครับ
บ้านข้อยบ่ใส่ละลอหันลิ้นน่ะมันมัน
มาแต่ไส
ปลาตรอง
มันพูดยากหลาย
มาแต่ไสก่อ
<laughs> ได้นครหลวงเวียงจันทน์น่ะ
โอ้นครหลวงเวียงจันทน์
เออโอ๊ยฟังเนี่ยเขาก็เว้าปลาตองเบิดล่ะเขาบ่เว้าปลา
โอ้นครหลวงเวียงจันทน์
เนาะ
ตรอง
เออปลาตอง
ฟังข้ามไปปั๊บเขาก็ว่าปลาตอง
อืมบ่บ่มีปลาตรองบ่เคยได้ยิน
แต่ปลาเขาก็ยังเว้าว่าป่าเขาบ่มีตัวลอป่าโลดสั้นๆโลด
ปลา ปลาตองกายเขาเรียกคนภาษาไทยเขาเรียกปลากาย
อืมปลากาย
ลาวเขาเรียกปลาตอง
ปลาตองลาบปลาตองก็ถือว่าสุดแล้วดึงหูบ่ออกแล้วได้กินแล้ว
ไว้ ดึงหูสามเทื่อก็บ่ไปเด้
ใครได้กินลาบปลาตองถือว่าดึงหูบ่ออกได้มันแซ่บเนาะเอาข้าวเหนียวต้วยเนาะอุ้ย
จ้า ตัวไว้ข้าวเหนียวอยู่
อืม
อ้วนบ่ฮู้เมื่อแล้วข้าวเหนียว
อืมปลาปลากดเนาะนะหั่นน่ะปลากด
ปลาคังค่ะปลา
ปลากังบ่
จ้าปลาคัง
บักบักกดคัง
ปลากดกัง
คัง
คังคังเออปลาคัง
ปลาคัง มีแต่เนื้อเด้ครับนี่บ่มีก้าง
เออ
มีแต่ก้างกาครับ
ปลากดคังนี่ถือว่า
เนื้อขาว
เขาเอามาเฮ็ดแกงส้มเนาะหรือว่าคันภาษาไทยว่าต้มส้ม
จ้า ต้มส้ม
ต้มยำ
ต้มยำ
ว่าข่อยมีแต่แกงส้มแล้วแหละ
ไปทำทำลาบก็ได้
เฮ็ดอันนี้ทำลาบก็ได้ลวกกินก็ได้
ลวกจุ่มแจ่ว
เออลวกแม่ลวกกิน
เอ่อทำทำเอ่อ
ก็ได้ แต่ว่าทางบ้านข่อยมัก ลวกเฮ็ดแกงลวกส้ม
อืมแกงใส่หน่อไม้
ลาบหม้อไฟ
ๆเออแม่ละแกงมันก็ส้มคือกันมันก็คือกับ
ส้มเนาะ
ลวกหั่นแหละ ต้มแบบบ่ได้ต้มดนได้ เอาลงแล้วก็อ่อนๆแล้วก็กินโลดหั่นน่ะ
ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ
เอ้ยนั่นแหละ
โอ้ยสุดยอดเลย
ใบมะขามอ่อนนี่บ่ทิ่มแหละ
โอ้เอาเอาบ่บังไว้จัก
อืม
เอ่อ
เอาตัวใหญ่เนาะเอาไว้เมียนให้แม่บ้านทำลาบเนาะ
น่ะ
เออเขาให้เขาให้เขาหนึ่งหรืออะไรก็ได้
นี่บ่ คือว่า
เออไม่ต้องบ้างเนาะ
ไม่ต้องบ้างอันตัวน้อยๆนะบ้าง
ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อตลอดเด้เพิ่นบ้านอยู่นี่เพิ่นก็ซื้อไปให้แม่บ้านเฮ็ดครัวกินมันก็สบายคันเฮาอยู่นี่หั้นน่ะ เฮาบ่ได้อยู่นี่เฮาก็ได้ไปซอกกินอยู่ร้านอาหารจำเป็นแล้วหั้นน่ะ อันนี้น่ะฟังเนาะ
เมืองเวียงจันทน์คือสิเจริญหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
บ่ได้ไปโดน
โอ้เจริญก็เจริญแบบทันสมัยโพด หั่นน่ะบ่คักปานใดแหละ มันก็ไปตามยุคสมัยมันเนาะเมืองหลวงเด้
เออมึง
เจริญแบบ อันผู้อยู่ได้ก็อยู่ผู้ ผู้อยู่บ่ได้ก็ได้หนีออกไปชนบทพุ่นแหล้ว
แย่งชิงกันเนาะ
เออ
แบบ
แข่งขันกันผู้ใด
แบบกรุงเทพคือกันโอ้
ผู้ใดมีเงินหลายผู้ใดค้าขายเก่งจึงค่อยอยู่รอด
ย ครับ
แบบให้เฮาเจ้าค่อยนี่ก็ ก็พออดทนไป แต่ว่าทำมาค้าค้าขาย ได้ดีได้ไปขายแม่ไปขายปั๊บได้มื้อเดียวก็ได้เบิดโลด เพราะว่าอยู่อัน อยู่นครเวียงจันทน์มันมีเขาเรียกว่าตลาดบึงธาตุหลวง
อืม
ตลาดนั้นใหญ่ที่สุดล่ะ
เออ
สินค้าเป็นปูเป็นปลาผักนางอังหญ้านี่เอาไปหันระเบิดน่ะจากชนบทน่ะ
จ้ะ
อืม
คนนี่แต่เช้าๆเด้ต้องตื่นแต่ห้าโมงครึ่งพุ่น คนไปซื้อเพื่อ ซื้อไปขายต่อนะเขาเป็น
ขอเป็นตลาดกลาง
ตลาดกลางเด้คือกับตลาดไทยจังซี่แหละ โอ้ยแม่ค้านี่ขายนำบ่ทันแต่ราคาถูกๆนั่นน่ะ ถูกๆแล้วราคาหั่นราคาส่งดิ ขายนำบ่ทันแปด แปดโมงแลงเออแปดโมงเช้าแล้วก็วาย <laughs> ภาษาไทยเราวาย ภาษาลาวว่าเลิก <laughs> บ่มีคน
สบาย
อืม
เน่า
หาเบิ่งไปเบิ่งไป <coughs>
งามเนาะ
นี่มะม่วงสุ่มๆเปรี้ยวๆโอ้ ปลาแห้งนี่นะ ปลาแห้งก็บักหลายๆนะเอาพายางเลาะไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ พายางเลาะไป หุ่นปลาโอ้ยอ่อนซ้อนแต่ปูปลาหน้าน้ำ
จ้าเกลือนั่นแหละค่ะ ตักนะ แซ่บแล้ว เนื้อละลายนะคะ เอาตัวผู้ ตัวผู้ของห้างบอกของของปลูกเองนะ
ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ
โน้ซื้อหยัง
โอ้ยงาม ไปบังไปบังไปนี่ ยาวยาว อันนี้แมน โรงเรียนคริสต์เนาะ